ช่อง AMPONG Channel วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทำอาหารชนิดหนึ่งนะครับ โดยการใช้ผลไม้นะครับ และอาหารชนิดนั้นก็คือ ก็คือ ลาบนะครับ ลาบเราจะเอาผลไม้สามชนิดนะครับ มีแคนตาลูปกล้วยมะม่วงครับมะม่วงนี่คือมะม่วงเปรี้ยวนะครับ เอาไปทำลาบนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่า มันจะอร่อยแค่ไหน นี่ครับ ชนิดแรกนะคือแคนตาลูปนะครับ ผ่าเลยครับ ผ่าเลยนะครับ ผ่าไปครับ นี่ครับ สับครับ สับไปเลยครับ ก็สับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่จานครับ นี่ครับ เอาใส่จานเลยนะครับ นี่ครับ ใส่จานเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็มาปรุงกันเลยนะครับ จัดไปครับ เกลือนิดนึงครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็พริกนะครับ พริกอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผักชีนะครับ นี่ครับ นี่คือพริกนะครับ คนเลยครับ นี่ครับ คนเลยนะครับ คนเลยครับ เสร็จไปแล้วครับหนึ่งอย่างครับ เราเสร็จไปแล้วนะครับ วางเลยครับ วางไว้นี่นะครับ อย่างที่สองก็คือมะม่วงนะครับ ไปดูกันครับ สับนะครับ สับกันเลย นี่ครับ สับนะครับ เราต้องทำให้มันเละนะครับ ไม่งั้นมันคือไม่ใช่ละมันไม่ใช่ลาบนะครับ นี่ครับ ครับสับให้เละเลยนะครับ เราสับให้เละเลยนะครับ เอาให้มันเป็นลาบนะครับ นะครับ โอ้โหกระจายหมดแล้วครับ ตอนนี้ นะครับ เรียบร้อยครับ ใส่จานครับ นี่ครับ หกหมดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับที่เราได้มานะครับเหลือแค่นี้ครับไปปรุงกันเลยครับ เนี่ยผงชูรสนิดนึงครับ แล้วก็ <coughs> น้ำตาลครับ แล้วก็ พริกนะครับ และที่ขาดได้คือผักชีนะครับ ดูเลยนะครับ แล้วก็พริกสดครับ โคนเลยครับ นี่ครับ โคนเลยนะครับ นี่คือลาบนะครับลาบผลไม้นะครับ วางไว้บนโต๊ะ สองอย่างครับ และสุดท้ายก็คือโกยครับโกย ไปครับโกยที่สับง่ายนะครับ อุ้ยตกอยู่ครับ นี่นะครับ โกยก็สับให้เละเลยนะครับ มันจะสับยากหน่อยนะครับโกยครับ นะครับ สับไปนะครับ นี่ครับ เอาให้เละนะครับ นี่ครับ โอเคเรียบร้อยครับใส่จานครับ นี่ครับอืม ก็จะเหมือนขี้ครับ และนี่ครับแล้วก็ปรุงรสครับ เกลือครับ ผงชูรสครับ พริกครับ และที่ขาดไม่ได้คือ ผักชีครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็พริกสดนะครับ คนเลย นี่ครับ นี่ครับ และนี่นะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับสามอย่างครับแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับชิมกันเลยนะครับว่าผลไม้ชนิดไหนที่เอาไปทำเป็นลาบแล้วจะอร่อยนะครับ เริ่มต้นจากแคนตาลูปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะกินดูนะครับ กินเลยครับ นี่ครับ อืม อืมอร่อยครับ แต่ว่า แคนตาลูปมันจะหนึบๆนะครับแล้วมันประมาณแบบว่า มันก็จะหวานๆนะครับแต่ว่าแต่ก็อร่อยนะครับอร่อยอร่อยครับ กินได้ครับอันนี้ทำกินได้ครับ อืม อร่อยครับ ผ่านครับ อันที่สอง มะม่วง ลาบมะม่วง นี่นะครับ มาดูกันครับ นี่ครับ กินแล้วครับ อืม มะม่วงนี่สุดยอดครับคือ มีทั้งความเปรี้ยวความเผ็ดแล้วก็ความหวานของผงชูรสนะครับคือแบบ มันเข้ากันนะครับแล้วมันคือเหมาะสำหรับฤดูนี้นะครับตอนร้อนๆนี้ครับเราต้องกินเปรี้ยวๆนะครับถึงเราจะมีพลังนะครับ ผมว่าจานนี้โอเคครับโอเคมากเลยครับ อืม ผ่านครับ นี่นะครับกล้วยเอาไปทำเป็นลาบไปกินดูนะครับว่า ผมก็ไม่เคยกินนะครับไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อืม กินไม่ได้เลยครับ มัน หนึบหนึบมัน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  คือแบบมันทำกินไม่ได้จริงๆอะครับคือมันไม่อร่อยนะครับแต่ว่ามันแบบว่ามัน มันหนึบหนึบมันกับว่ากินไปแล้วมันอยากจะอ้วกอะครับ เฮ้ยไม่ผ่านครับอันนี้ไม่ผ่าน และเราไปจับอันดับเลยนะครับว่าอันไหน อร่อยที่สุดนะครับ และที่หนึ่งก็คือ คือมะม่วงครับอร่อยมากครับเอาไปทำกินดูครับมะม่วงเปรี้ยวหวานมันเผ็ดอร่อยครับ อันดับสองก็คือ แคนตาลูปครับ กินได้ครับทำกินได้ครับแคนตาลูปเอาไปทำเป็นลาบอร่อยครับ และอันดับสุดท้ายก็คือ กล้วยเอาทำเป็นลาบไม่ได้เลยครับกินไม่ได้ครับมันเลี่ยนมากครับ และใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ กดติดตามกดดูกด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอยากให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับและวันนี้ช่อง AMPONG Channel ก็ขอ ขอบคุณครับ